มา อาจจะช้าสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็มาพบกันต่อนะครับ พบกันต่อสำหรับการสร้างห้องแจกนะครับ การสร้างห้องแจกอันนี้จะเป็นการแจก ในโหมดทะเลทรายนะครับ โหมดทะเลทราย <coughs> เดี๋ยวไปดูกันว่า มีน้องๆคนไหนเข้ามาร่วมแจมร่วมร่วมสนุกกันด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผมไปอย่างไวกันเลยนะครับ
ไปกดหลักฐานให้พี่นะครับ หลังจบเกม ใครทำได้เก้าคิวนะครับ
นี่นะครับ นี่นะ
อย่างนี้ให้พี่
<coughs>
สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วเล่นได้เก้าคิว
เดี๋ยวขอหยุดเพลงไว้ก่อนนะครับ
อันนี้
จะได้ได้ยินเสียงกันนะครับ
พี่ถือว่าสละสิทธิ์ไปเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ก่อนเลย
นี่นะครับ ตอนนี้คนใกล้จะเต็มแล้วนะครับ
เกือบเต็มแล้วครับเกือบเต็มแล้ว เหลือเก้าคนครับเหลือเก้าคนเกือบเต็มแล้วฮะ
รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้พบกับความมัน
คนดูไอดีลองผมนะโอเคครับ
ความสนุกกันแล้วนะครับ
นี่เหรอ
<coughs> จะเห็นได้ว่าท่านผู้ชมนี่หกร้อยยี่สิบสามท่านเลยนะหกร้อยยี่สิบสามท่านเลยนะครับผม
ไม่ต้อง add พี่ไม่ต้อง add พี่อยากเล่นก็มาเจอพี่ใน Nimo ครับเจอกันอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวนี้มันมีการจอยโดยโดยหมายเลขห้องอยู่แล้วครับไม่ต้อง add เพื่อนกันหรอกเปลือง
ใกล้จะเต็มแล้วนะครับเหลืออีกแค่ สามคนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
อืม
อีกนิดเดียวเท่านั้นนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเล่นสร้างห้อง
สี่สิบห้าคนแล้วสี่สิบหกใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
เก้าคิวแจกสองร้อยสามสิบเอ็ดเพชรเหมือนกันนะ แต่โหมดนี้เป็นโหมดปืนพกบ้างนะครับปืนพกนะครับ
ผมเบอร์สามสิบครับพี่ฝีมือกากๆหน่อยแหมใช่เหรอ กระสุนไม่จำกัดได้ไหมครับไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเจอ ice wall แล้วมันเรื่องมากครับมันมี ice wall เปล่าพี่ไม่รู้นะสำหรับโหมดนี้ เพราะว่าเพิ่งเล่นเหมือนกัน อ้าวคนนิ่งๆเสร็จแล้วส่งโคล่ามาสองหน้าครับขอโคล่าสองหน้าของแชทครับ แล้วเดี๋ยวจะกดให้ฮะขอโคล่าสองหน้า
อ่ามีลองบอกไม่มีไอวอลครับสวยเลย
สองหน้าแชทพอฮะ สองหน้าแชทครับสองหน้าแชทขอโคล่าสองหน้าแชท ไม่มีไม่เป็นไรใครมีโยนมาครับใครมีโยนมา ใครมีก็โยนมานะครับใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับอยู่นิ่งๆไม่มีก็อยู่นิ่งๆครับใครมีก็โยนมาครับ สองหน้าแชทเท่านั้นเอง โอเค
มาพร้อมแล้วนะ
ได้อยู่นะโอเคครับ
เริ่มเกม
พร้อม
let's go เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ
let's go เก้าคิวนะครับเก้าคิวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องเว็บจ้าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะขอบคุณการติดตามนะทีพีโหดเกินออมมือหน่อย บี เอส บี เอส เสนนท์สวัสดีทุกคนด้วยนะเบอร์เบอร์สามสิบสองโหดครับโอเคครับ อย่ายิงผมนะครับ ออมมือผมด้วยให้ผมหน่อยเบอร์สามสิบ แต้มอยู่เบอร์ไหนต้องดูทางขวามือนะ
อันนี้ก็ เป็นการทำตามสัญญาที่พี่บอกว่าพี่จะลงใน
ไม่ในเบอร์สิบสามครับ
YouTube ให้นะครับน้องๆที่ได้เล่นกับพี่มานีนะครับ
อ่าไม่ในเบอร์สิบสามครับ แต้มเบอร์ห้าครับแต้มเบอร์ห้าครับ ไม่ในเบอร์สิบสามครับไม่ในเบอร์สิบสามครับ
พี่จะทำทั้งหมด สามคลิปที่เราสร้างห้องกันนะครับ
แสนบูเบอร์ยี่สิบห้าครับเฟิร์สเบอร์ยี่สิบสี่ครับ
พี่จะทำทั้งหมดสามคลิปนะครับ
ขอบคุณจอมมารด้วยนะครับสำหรับการติดตาม
อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นเอ่อคลิปของการวิ่งแข่งกันนะ
เก้าคิวไม่เอาอันดับนะครับไม่เอาอันดับครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับไรสติ๊ก เอ็น อาร์ แนแนนคุ้งแนนกุงแนนคุงด้วยนะ นี่คือครั้งแรกของพี่นะยังไงซะ คลิปนี้นะครับจะต้องไปลง YouTube แน่ๆเดี๋ยวพี่จะไปตัดเอาลงให้ได้นะครับครั้งแรกของพี่ที่สร้างห้อง
นี่ไงที่พี่บอกไว้นะครับ
โหมดแดนชำระบาปนะครับ
พี่ก็มาทำตามสัญญาแล้วนะจ๊ะ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจพี่มานีด้วยนะครับ
เอาละ เอาละครับทุกค น ทำแทมทำแทม ไหนอ่ะไหนอ่ะ เออ โหมดนี้ไม่รู้ว่ากว้างขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้โห
กว้างมากครับกว้างมาก
พี่ว่ามันไม่ใช่กว้างธรรมดานะมันกว้างมากๆกว้างมากๆเลย โอ้ อ้าว บี ทู บี เก็บสองครับจังหวะนี้ เก็บสองไปแล้วครับเดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะอยู่ไหนเอ่ยคนที่คิวได้เยอะๆเมื่อกี้นี้ครับ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยโดนครับโดนครับ ต้องถอยหลังมาก่อน นี่ครับ บี ทู บี เมื่อกี้นี้เห็นยิงสองตัวครับ บี ทู บี นี่ครับคนนี้
อ่าเดี๋ยวตรงนี้ขยับไปนิดนึงนะครับเนื่องจาก มันจะบัง
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับ
จำนวนคนนะอ่าพี่จะเลื่อนมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
ขอดูหน่อยว่า โหดยังไง
อ่ะเอามาไว้มุมนี้แล้วกันนะฮะ
อ่าโหดยังไงเดี๋ยวดูกันก่อนนี่ไงข้างล่างมีหนึ่ง เร่งเสียงนิดนึงเพื่อความมันครับ อือหืออือหือ เฮ้ยแต่เลือดเขาเอ้ยเลือดเขาไม่มีเอ้าเรียบร้อยอะโดนหลังว่ะ หลังมาจากไหนวะ
เอ้าแตกเลยครับมาจากด้านหลังนะครับ
เอ้าใครเอ่ย เฮ้ยคนนี้ก็โอ้ คนนี้คือจอมมารครับสองคิวเหมือนกันแล้วก็ อีกคนหนึ่งคือ เอ จี ยาลิสหรือเปล่านะพี่อ่านน่าจะอ่านถูกนะ โอ้ บี ทู บี ตายไปแล้วครับ อีกคนหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ปอสองคิวครับอ่า เอาโหคนเหลือสามสิบสองคนน่ะลดลดไวมากอ่ะ สี่สิบแปดใครวะ พี พี แซด เอ็กซ์ ง่วงอ้าว ไม่ได้นอนเหรอครับน้องเว็บมันไม่ได้นอนเหรอฮะ เว็บไปช่องไหนก็ง่วงตลอด อืม น้องเว็บเอาเอ่อ ไปหาพริกพริกในตู้เย็นมาตำอ่ะแล้วก็ป้ายลูกตาน้องจะได้หาย ตุ้ย หายแน่หายง่วงแน่น้อง ใจเย็นใจเย็น
สำหรับโหมดนี้เนี่ยมันกว้างด้วยนะครับคิดว่าน่าจะใช้เวลานานมากนะกว่าจะจบนะครับ
ใจเย็น ไม่ใช่ ใช่ <laughs> เดี๋ยวนี้พี่ไปไลฟ์สดอยู่ในแอปเหลืองนะครับทุกคนพี่ไปไลฟ์สดทำงานอยู่ในแอปสีเหลืองไปสืบหากันดูได้นะ
ตอนนี้คนเหลือถึงยี่สิบกว่านะ
พรุ่งนี้ก็ตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับพรุ่งนี้ พี่ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดผ่านทาง Nimo นะครับพูดถึงว่าไลฟ์เห็นหน้าพูดคุยกันเนี่ยนะครับ ถ้าอยากเห็นหน้าเห็นตาเห็นหนวดเห็นหัวก็ไปเจอกันที่แอปเหลืองนะครับทุกคน เอออยากเห็นฟันเหรออ่ะเอ้ยอยากเห็นแบบว่า ทำไมฟันต้องอยู่ห่างกันหนึ่งเมตรเออไปดูพี่ได้ ขนาดฟันยังต้องจัดแบบโควิดอ่ะ ให้อยู่ห่างกันไว้ก่อนห้ามรักกัน <laughs> พี่ตามตามระเบียบ อ่านหน่อยง่วงมากเพราะอยากหาคนไปนอนด้วยทุย เกินโอ้ยหูยนี่ไงเอาคนนี้ไปนอนด้วยไปคนนี้ก็ง่วงเหมือนกันเมื่อกี้นี่ไง นอนไปแล้ว ง่า E E X O ผมงอนนี่ไงนี่ไง
ใจเย็นใจเย็น
เอาคนเมื่อกี้ไปนอนด้วยไป คนเมื่อกี้ก็ง่วง ใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับพี่มานีสวัสดีน้องอธิชาติครับ เอฟ ซี จ้าขอบคุณนะครับ ที บี ที บี เนซ่า ขอบคุณนะ อ๋อดอกอ๋อดอกอ๋อดอกอะเจอะเจอะเจอะปะอะปะอะปะ ว้า เฮ้ยอะไรวะนะนั่นแหละ มีเล่นกลเล่นกลโอ้โอ้เซลฟี่นิดนึงอะจุ๊บอะเป๊ะเออ <laughs> เล่นกล้องกันด้วยไอ้หมอนี้ หมอนี่นี่ได้ลงแน่นอนนะครับ ไปดูกันได้เลยนะเดี๋ยวพี่มานีเอาลง YouTube แน่นอนนะ
อ่าอีเอ็กซ์ โอ บอนนะครับ
โอ้เสกรถมาด้วยโอ้โห
<laughs>
ว้า มีเยอะนะมีเยอะนะท่าเต้นท่าเต้นเยอะนะอ๋อ สวัสดีครับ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 
พี่มานีลองเลื่อนดูหน่อยพี่มีใครรอดบ้าง
อ่าคนที่รอดนะครับก็มีตอนนี้มี โอ้โหคนแรกนี่อะไรนะครับ อะไรซินซินนี่แหละนะครับแล้วก็น้องแตมนะครับ อี เอ็กซ์ โอ ผมงอนครับสตาวินครับ
แตมแตมแตมเบอร์ยี่สิบหกแตมมาดูดิ
เอ่อเบอร์สิบหกนี่ชื่อแบบมันติดติดกันเกินนะพี่อ่านไม่ออกนะฮะ แล้วก็เบอร์ยี่สิบหกนี่ไม่รู้ใครครับสี่คิวเยอะมากครับตอนนี้ กำลังเด่นมาเลยครับสี่คิวครับ แล้วก็ซันเดย์ครับหนึ่งคิวครับ ตามมาด้วยน้องเสเสนนท์ครับเสนนท์ก็เยอะครับเสนนท์ก็สามคิวครับ กดไลค์หน่อยครับอ่า แล้วก็ตามมาด้วยโอ้ยจากกัวยังไม่มีคิวครับจากกัวยังไม่มีคิวครับ
เก็บไปห้าแล้ว
เฮ้ยมีห้าด้วยเหรอยังไม่เห็นห้าเลย มีน้องเคพีครับ
เบอร์ยี่สิบหกครับพี่มานี
ทศกัณฐ์ครับอ๋อ เบอร์ยี่สิบหกเก็บไปห้าแต่ตายไปแล้วครับ
โอ้พี่เกินไป
เหลือคนนี้ครับเหลือคนนี้ครับ S O C S S I N เฮ้ยเมื่อกี้ใครมานอนแอบอะไรตรงไหนวะเห็นแวบๆเอาเหรอ
กระโดดลงไปตายแล้วพี่
โอ้พี่ไปดู พี่ไปดูแป๊บเดียวโดดฆ่าตัวตายเลยเหรอโอ้พี่ขอโทษ ตกเขาตาย
ตกข่าวตาย
ตกเขาตาย
<laughs> นี่มีคนแอบอยู่ด้วย
โอ้โอ้ยนี่ไงนี่ไง
สายซุ่มก็มานะครับ
เฮ้ยยังอยู่หนึ่งตัว คืออันนี้มันอยู่ตรงไหนของประเทศ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ใจกลางด้วยเฮ้ยแล้วเข้าวงด้วยนะ เฮ้ยไอ้น้องชาย ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย โอ้กูปวดหัวกับมึงวะ แตกแล้วนะครับโอ้ น้องเสนนตายแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังดูอยู่เลย ตอนนี้เหลือสิบคนสุดท้ายครับและคิวที่เยอะๆที่สุด ในตอนนี้คนที่คิวเยอะที่สุด มีสามคิวครับก็คือ เค พี นะครับก็คือคนนี้นะ น้องเปิ้ลนี่ก็ แอบอยู่ ซันเดย์นี่ก็หนึ่งคิว ผมไม่เคยเล่นด่านนี้ ก็ได้ได้ดิอันนี้พี่ลองดูไงพี่ลองดูไงว่ามันเป็นยังไงนะครับโหมดทะเลทรายนี่นะ โอ้โห
ถ้ากระสุนไม่จำกัดแล้วโคตรดีเลยพี่มานี
อ่าฮะ แต่แมปมันกว้างมากเลยนะ พี่มีความรู้สึกว่ามันกว้างมาก
แต่คนน่าจะเพิ่มได้เยอะกว่านี้นะพี่นะ
อ่าใช่ เดินไปมั่วแตกเลย แมปมันกว้างมากๆเลยนะครับ
โอ้แต่ที่เดียวกันยังทำยังไง
โอ้โห
ทำไม
อู้เฮ้ยปืนมันแรงว่ะยิงโดนสามนัดแตก
ไปแต่ปวดหัวแม่ ไม่ย่ออีกแล้ว ไม่ย่อ
ไหนอะ
แม่
ตกแมปตายเฉย นี่ป่ะคนที่บวกกับแตมเมื่อกี้เนี้ย
ชุดสีแดงอะพี่มันมีกระเป๋าหัว
ก็นี่แหละ
เนี่ย
เนี่ยเป๋าหมูเนี่ย
เนี่ยพี่คนนี้แหละ
อือ
กระเป๋าหมูน้อย
สแตมเจอกับสตาร์วินครับ ตายแล้วครับ เหลือเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง อ่าอ่าฮะ เออเฮ้อเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนพกมันก็แรงเหมือนกันนะมันยิงตั้งหกสิบอ่ะ
เราไม่กล้าพี่พี่จะมาบอกพี่มานี่
คือ เออ
เหลือเจ็ดคนสุดท้ายแล้วนะครับ
ถือว่าแรงนะขอบคุณ บี เอส แสนเสนนท์ครับน้อง
อันนี้พี่มานีอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะเพราะว่า
ขอบคุณหนึ่งเพชรแล้วก็หนึ่งโคล่าด้วยครับ thank you thank you
พี่มานีก็พากใน การ stream อยู่แล้วนะครับ
เอออุ้ยเจ็ดสิบ
ก็น้องจะได้ดูแบบว่าเออพี่จะได้ไม่พูดกวนใจแล้วจะได้ยินเสียงใน
เชฟ ละ
stream ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
เฮ้ย เจ็ดสิบว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเป่าหมูขึ้นไปแล้ว
เอาเนี่ยเอาไปแล้วพี่
เอาแล้วครับเราก็ไปดูเป่าหมูมั่ง ไหนวะไหนวะเห็นยังเห็นยังเห็นบ่เห็นบ่เอาไม่เห็นเห็นแต่ตัวเองว่ะตอนนี้ เป่าหมูบอกไม่เห็นเห็นแต่ตัวเองเฮ้ยมันไปไหนวะเฮ้ยโดนหัว
คนแรก
โดนหัวเลยว่ะ
เขาเขาดึงหัว
แม่คนนี้ยิงเข้าหัวดีดีเนี่ย
เออ
วาย จี Star Win นะครับ
เออปืนพกขึ้นหัวว่ะ
สองคิวแล้วนะ
ยังไงนะ เป็นแค่เปิด
อ่ะเดี๋ยวเรา
อ๋อเหรอ
เลื่อนเวลาไปหน่อยแล้วกันตอนนี้สิบสี่นาทีแล้วเนี่ยมันแบบว่า
รอรอ
น่าจะนานอยู่นะคลิปกว่าจะจบนะขอเลื่อนไปหน่อยแล้วกันนะฮะ
อ๋อเหมือนเหมือนจะพยายามแบบ เล่นลุกย่อยิงอยู่ว่ะ
ขอเลื่อนข้ามไปเลย
จะได้ไม่ต้องโหวต
เอ้า
ไม่มีใครได้อีกแล้วนะฮะรอบนี้ รอบนี้คือเยอะสุดก็แค่สองแค่สามนะตอนนี้
นี่นะอ่ะดูตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ใกล้จะจบแล้วนะครับ
สร้างมาสองรอบยังไม่มีใครทำได้นะครับเก้าคิวนะครับสองร้อยสามสิบเอ็ดเพชรยังไม่มีใครทำได้นะครับ
อ่าเอาไป
เฮ้ย มีด้วยเหรอ ขอบคุณการติดตามนะครับศรีประกรณ์ศรีจินดาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกิตติ กิตกวินด้วยนะครับ กิตกวินสองไลค์ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหเกาะแตกครับ แม่เอาจนได้
อุ้ย ผมนี่แหละตกมาตาย หายากด่านนี้อ่าฮะ แต่ยังไงก็เจออยู่ดีแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวหมอกมันก็บีบไปเจอกันนะ ด่านนี้เหมาะดี เหมาะกับการสร้างห้อง เพราะว่ามันไม่มี airdrop มันไม่มี airdrop มากวนใจ จริงๆ
อีกอย่างแบบมันกว้างนะพี่
อ่า map กว้าง map กว้างไม่เป็นไร เราบังคับได้ว่าให้ลงเฉพาะตรงนี้ก็ได้ ถ้าไปดูคนอื่นถ้าออกนอกพื้นที่เราก็แคปหน้าจอแล้วตัดออก ตัดออกเลยแบบไม่ให้รางวัลเลยก็ได้ ถ้าเราจะบังคับลงเฉพาะตรงกลางก็ได้นะ เนี่ย เราบังคับลงได้ เราบอกเลยบอกอ่ะตอนนี้ให้ทุกคนลงเฉพาะเขตหาด เขตหาดอย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้
พี่ไม่ทำพี่ อันนี้คนดูมาเยอะแล้วอ่ะ
ใกล้จะจบแล้วนะครับเหลือสองคนสุดท้ายแล้วครับ
พี่ทำอยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อทำได้ครับ ไม่มีปัญหา พี่ไปตัดทำได้ยังไงมันก็อยู่ มันก็อยู่ stream ย้อนหลังของพี่มานีอยู่แล้วอันนี้
อ่าใช่นะครับ
ตัดทำได้เลย อันนี้ลง stream ปุ๊บพี่ไปตัดทำได้เลยทำสักสิบ
ตอนนี้พี่ก็ทำอยู่นี่นะครับตอนนี้นะครับ
สิบนาที ประมาณสิบนาทีกว่าๆได้อยู่
สิบหกนาทีไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปดูพี่ที่ลงเนี่ย
ไอ้เสื้อเหลืองเบอร์สิบหก เอาเหรอ เสื้อเหลืองที่มันเคยแคมป์ช่องพี่อะ ใช่ป่ะ เอาเฮ้ยมันมาอีกแล้วว่ะเฮ้ย คิดถึงไงน้องชาย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอ้
คนนี้ที่มาเล่นช่องพี่มานีตลอดเลยนะ
ยไอ้รูปหล่อกดไลค์ให้มาก่อนเอ้ย
อ่า
ว่ามันไปไหนว่ามันมาว่ะเฮ้ย เออไอหมอนี่
อย่างว่า
ไอหมอนี่มันชอบแคมป์มันนึกว่ามันเล่นแมตช์จัดดับนะครับน้องๆทุกคนนี่ ยังไงมันก็ได้ที่สอง
ก็ สองที่สามตลอด
<laughs> เสียนเสื้อเหลืองมาเลย
เอฟ ซี เสื้อเหลืองเลยนะฮะ
เออไอเราก็ลืมชื่อนะ
หลายๆคนชอบเอฟ ซี เลยนะ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเพราะชื่อมันออกจะไอ้นี่เยอะหน่อยนะ J K มันติดติดกันนะพี่ตาลายว่ะอ่านไม่ออก มันแกนมาสเตอร์ใช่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  อ่า
แกนมาสเตอร์ก็มา
โอ้ เล่นหมอกอย่างเดียวอ่ะ
นี่ได้ไหมเนี่ย
นี่อันนี้คือแบบว่ามาสอนวิธีการไต่แรงเลยนะครับเออ น้องเขามาสอนวิธีการไต่แรงนะในโหมดจัดดับเอ้ย ในโหมดสร้างห้องนะฮะอาจจะสอนผิดที่ไปหน่อยนะครับ <laughs> คนนี้อาจารย์พี่คนนี้อาจารย์ผมพี่ เออใช่สวัสดีน้องแบงค์ครับสวัสดีครับ น้องทุกคนฝากกดติดตามให้น้องแบงค์ น้องชายพี่มานีหน่อยนะนี่นะน้องไอเดียเมมโมรี่ทีเอชนี่นะครับ อ่าฝากกดติดตามกันด้วยเอาแล้วพี่ทำไมไม่กดวะเออเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่กด บางทีมันเด้งนะ บางทีมันเด้งมันเด้งเองโดยอัตโนมัติ เฮ้ยแมวออกมาจากไหน ต้าเอ้ย ไอ้ต้าก็นั่งอยู่หน้าบ้านว่าพี่มานีต้องลงไปเอาน้ำบ่อยๆอะตอนนี้ แก้วมีคนยึด มันร้อนไง
ที่กินน้ำบ่อยๆไม่ใช่อะไรนะอากาศมันร้อนมากน้องอืม
เอ้า แล้วอีกคนนึงมันอยู่ไหนอ่ะ
เอาแล้วครับเจอกันแล้วนะครับ
นี่ไง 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 โอ้เองไปทำคนไม่มีปืนได้ไงวะ ได้ห้าคิวไป น้องกระเป๋ากระต่าย ว้าวสวยครับสวยแต่ก็ไม่ได้รางวัลนะน้องนะ อ่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่มานีด้วยนะแล้วเจอกัน
อ่ะ จบแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ได้แชมป์ไปก็คือ
คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย อันนี้คือพูดอันนี้คือพูดดักไว้เฉยๆเดี๋ยวก็
น้อง E
จะไปตัดตรงนี้พอดีจะได้ไม่ต้องไปพูดก็ได้
X O บอลนั่นเองนะครับไปละ นะฮะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครั
<laughs> อ้าวสรุปคิวมานะครับ
บ
มา ก็น้อง เอส โอ ซี รับได้ไปห้าคิวนะยังไม่พอสำหรับที่จะได้รางวัลนะครับ
เอส โอ ซี นะครับเออพี่อาจจะพูดผิดนะเมื่อกี้ขออภัยนะครับ
ห้าคิวนี่มีอยู่ประมาณสองคนนะ อีกคนหนึ่งก็เบอร์สิบสองนะครับ มีสามคิวนะเบอร์สิบห้า
ไปแล้วนะครับทุกคน
เบอร์ห้าสองคิวเบอร์สามอัน